สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือนนะครับ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตพอร์ตออมหุ้นแบบ DCA นะครับด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือน ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โดยที่เมื่อวานนะครับ วันที่ผมมีการซื้อหุ้นเข้ามาเนี่ย ตลาดหุ้นก็บวกขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับ โดยขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสามจุดหนึ่งสาม จุดนะครับ บวกขึ้นมา ยี่สิบเก้าจุดเก้าห้า จุดนะ ก่อนที่จะลงมาปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสองจุดศูนย์เจ็ด จุดนะครับ ก็บวกขึ้นมา ยี่สิบแปดจุดแปดเก้า จุดนะครับ หรือว่าบวกขึ้นมา หนึ่งจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ ฝั่งที่เป็นฝั่งซื้อเนี่ย ก็จะมีในส่วนของสถาบันภายในประเทศนะครับ ที่ซื้อสุทธิเข้ามา ห้าพันหนึ่งร้อยสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท รองลงมานะครับ ก็เป็นในส่วนของต่างชาตินะครับ ที่ซื้อสุทธิอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดห้าหก ล้านบาทนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของโบรกเกอร์นะ ที่ซื้อสุทธิเข้ามาอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้าจุดสามเก้า ล้านบาท แล้วก็ฝั่งที่เป็นฝั่งขายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของนักลงทุนทั่วไปภายในประเทศนะครับ หรือว่านักลงทุนรายย่อย ซึ่งขายสุทธิออกมาอยู่ที่ แปดพันสามร้อยสามสิบเก้าจุดศูนย์ห้า ล้านบาท เรียกได้ว่ารายย่อยขายเมื่อไหร่นะครับ ตลาดหุ้นมักจะบวกขึ้นมาตลอดเลยนะครับ โดยเฉพาะถ้าต่างชาติมีการซื้อเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงสถาบันมีการซื้อเข้ามาเนี่ย ตลาดหุ้นมักจะบวกขึ้นมาค่อนข้างรุนแรงนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาอัปเดตในส่วนของพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ของผมนะครับ ซึ่งในเดือนนี้ก็เติมเงินเข้ามาในพอร์ตจำนวน สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ สี่ร้อย บาทที่เติมเข้ามาก็คือในส่วนของปันผลของหุ้น บี ที เอส แล้วก็ของหุ้น พี ที นะครับ รวมกันแล้วได้ทั้งหมด สี่ร้อย บาท ก็เลยเติมเข้ามานะครับ กับในส่วนของเงินที่ต้องเติมเข้ามาทุกเดือนก็คือ สองพัน บาทนั่นเอง รวมกันก็เป็น สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ ซึ่งในเดือนนี้นะครับ ก็ซื้อเข้ามา สี่ หุ้นเหมือนเดิมนะ ก็คือหุ้น บี ที เอส นะครับ หุ้น ซี พี โอ หุ้น พี ที แล้วก็หุ้น พี ที ที โดยที่หุ้น บี ที เอส นะครับ ก็ซื้อเข้ามา เจ็ดสิบห้า หน่วย หุ้นละ เก้าบาท สิบ สตางค์นะครับ หุ้น ซี พี โอ นะครับ ซื้อเข้ามา แปด หน่วย หุ้นละ หกสิบ บาทต่อหุ้นนะครับ แล้วก็หุ้น พี ที นะครับ ซื้อเข้ามา หนึ่งร้อย หน่วยนะครับ หุ้นละ ห้าบาท แปดสิบ สตางค์ แล้วก็หุ้น พี ที ที นะครับ ซื้อเข้ามา สิบเจ็ด หน่วย หุ้นละ สามสิบห้าบาท ห้าสิบ สตางค์ เพราะฉะนั้นนะครับ โดยภาพรวมนะตอนนี้ผมก็จะมีหุ้น บี ที เอส อยู่ที่จำนวน หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด หน่วยนะครับ โดยที่ราคาต้นทุนอยู่ที่ สิบ บาท สิบแปด สตางค์ต่อหุ้น สำหรับราคาตลาดนะครับ อยู่ที่ เก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ตอนนี้หุ้น บี ที เอส ของผมก็ยังติดลบอยู่นะครับ อยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ หุ้น ซี พี โอ ก็มีจำนวนหุ้นทั้งสิ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หน่วยนะครับ ราคาต้นทุนอยู่ที่ หกสิบสี่ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น โดยที่ราคาตลาดนะครับ อยู่ที่ หกสิบเอ็ด บาทต่อหุ้น ตอนนี้หุ้น ซี พี โอ ของผมก็ยังติดลบเหมือนกันนะครับ ติดลบอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ หุ้น พี ที นะครับ ตอนนี้ก็มีจำนวนหุ้นทั้งสิ้นอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบหก หน่วยนะครับ ราคาต้นทุนก็คือ หก บาท หนึ่ง สตางค์ต่อหุ้น โดยที่ราคาตลาดณตอนนี้นะครับ อยู่ที่ ห้า บาท แปดสิบ สตางค์ต่อหุ้น ตอนนี้นะครับ หุ้น พี ที ก็ติดลบนะครับ ติดลบอยู่ที่ สามจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หุ้น พี ที ที นะครับ มีจำนวนหุ้นทั้งสิ้นอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสอง หน่วยนะครับ โดยที่ราคาต้นทุนอยู่ที่ สามสิบเจ็ด บาท เก้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาตลาดนะครับ อยู่ที่ สามสิบหก บาทต่อหุ้น ตอนนี้หุ้น พี ที ที ของผมก็ยังติดลบเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ติดลบอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยภาพรวมแล้วพอร์ตของผมก็ยังติดลบอยู่นะครับ ติดลบอยู่ที่ ห้าจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โดยที่ต้นทุนของผมณตอนนี้นะครับ ต้นทุนสะสมอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของเงินปันผลที่ผมได้รับตั้งแต่ตอนที่ผม DCA มาจนถึงตอนนี้นะครับ ยอดเงินรวมเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อย บาท ซึ่งคิดเป็น สองจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ของต้นทุน สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ สำหรับเงินปันผลประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีในส่วนของกำไรจากส่วนต่างราคาของหุ้น วี ไอ เอช นะครับ ที่ผมมีการขายออกไปอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบสี่ บาท สี่สิบเก้า สตางค์นะครับ โดยภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว สิบแปด เดือนนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่ผมเริ่ม DCA นะครับ ก็ประมาณ เอ่อ หนึ่งปีกับอีก หก เดือนนั่นเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ อ่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ